ยาเพียแคม ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต C&E เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่2เทอม3ซึ่งตอนนี้เราแข่งขันผ่านไปแล้ว8โรงเรียน โดยโรงเรียนที่นั่งเหนียวแน่นบนบัลลังก์อันดับที่1นั่นก็คือโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองกับคะแนนที่ทำไว้สูงถึง 9.70 คะแนน และบนบัลลังก์อันดับที่2นั่นคือโรงเรียนจันทองเอี่ยมจังหวัดนนทบุรีกับคะแนนที่ทำไว้ 8.85 คะแนนและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่9โรงเรียนปิยวิทยาตลิ่งชันครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนปิยะวิทยาจากตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร กับบทเพลง แฟนฉันไม่ต้องหล่อค่ะ
คู่ขนานลอยฟ้า พาสู่ตลิ่งชัน เขตขันไม้งาม ตลาดน้ำขึ้นชื่อ เลื่องลือประเพณีชักพระ
แฟนฉันไม่ต้องหล่อ เอาพอไปวัดเพลนถ้าไปวัดสายๆควงได้ไม่อายพระเนนไม่อยากเจอเทนของใคร ตอนนี้มีหนุ่มๆมาหารุมมาเร้าเอาใจ ล้วนแต่เจ้าชู้ปรูดปราด มาดังดาวนางไทยเลยตัดสินใจ อยากเห็น เป็นโสดมาหลายหน้าหนาวเนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้น บางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมุง ขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคนปีนี้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอให้นิสัยดีๆอย่า เจ้าชู้ลับหลัง ไม่คลั่งสุรานารี ดูใจ3 ปีแต่งเลย
สวัสดีค่ะ
เออแฟนไม่หล่อจริงๆด้วย
ตัวเล็กน่าเอ็นดูจริงๆอุ้ย
เขาขอไงขอบอกแฟนไม่ต้องหล่อมาเลยเนี่ยไม่หล่อจริงๆด้วยแต่น่ารัก
พี่ส้ม ให้นักร้องแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยพรทองบริสุทธิ์ อายุ 9 ปี ชื่อเล่นชื่อน้องเพลง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาจากโรงเรียนปิยวิทยาตลิ่งชันค่ะ
มาครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะเวทีชิงช้า
ตื่นเต้นค่ะ
เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ร้องยากไหม
ไม่ยากค่ะ ขอให้ครูเบิร์ตครูฝนให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ
อืม
พี่ฝนคะ เป็นไงบ้าง
โอ้ถือว่าน่ารักมากๆเลยดูเพลินจนลืมเขียนอะไรเลยนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ข้างในใจพี่ฝนแล้วแหละก็คือน้องเพลงนะคะ ออกมาเนี่ยคือเด็กจริงๆ เด็กเด็กมากแล้วก็ น้ำเสียงยังเป็นน้ำนมเหมือนที่พี่ส้มเคยบอกเลยอะ
ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเสียงออกเลย
ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยแต่พี่ฝนภูมิใจมากเลยนั่งดูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ น้องเพลงจะต้องไปฟังอีกเยอะๆเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยแต่ว่าพี่ฝนถือว่าหนูทำได้ดีเลยแหละลูกทุ่งเนี่ยมันจะมีลูกคอมีลูกเอื้อน ตอนนี้น้องเพลงยังไม่มีนะคะยังไม่มีแต่ไม่ใช่ว่า น้องเพลงจะทำไม่ได้ พี่ฝนเพลงลูกทุ่งของน้องเพลงอ่ะมันมีในหัวใจอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้พี่ฝนประทับใจมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
ครับในเรื่องของโชว์มีเรื่องให้คุยเยอะเลยนะครับเอาเรื่องแต่งหน้าก่อนก็มีบ้างที่รองพื้นกระดำกระด่างอยู่บ้างนะครับอาจจะสีไม่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะเอามาเบอร์เดียวนะคราวนี้มาเรื่องเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็โอเคครับเลยเข้าชุดดีนะครับดีไซน์กันจนออกมาได้เป็นชุดลูกทุ่งร่วมสมัยก็ดูน่ารักดีสีก็โดดเด่นดีนะครับคราวนี้มาเรื่องการเต้นมันเป็นเรื่องของปกติที่กล้ามเนื้อเด็กวัยขนาดนี้ทำได้ ไม่ลายไม่สุดอยู่แล้วแต่สวยงามในเทียบเท่าระดับของอายุเท่านี้เนี่ย คือ ถ้ามี 20 คะแนนให้ 20 คะแนนนะแต่นี่มันมีแค่ 10 คะแนนเองเนี่ยนะครับแล้วก็
อ้าวอ่างท้อง
ไม่รู้จะชมยังไงนะรู้แต่ว่า
อ่างท้องหนาว
ร้องเพลงแบบเนี้ย ไปนั่งคู่คนหล่อเลยไหมเอาไหมคนหล่อน้องแจ็คเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เก่งมาก
ครับคุณผู้ชมครับเราต้องการแค่2โรงเรียนนะครับที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอม3ปีที่2เราก็ต้องลุ้นน้องๆทั้ง2บัลลังก์ว่าจะได้นั่งกันต่อหรือเปล่าหรือจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะนะครับโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนนะครับจากจังหวัดอ่างทอง 9.70 นะฮะอยู่บัลลังก์ที่1โรงเรียนจันทองเอี่ยมนะครับจากจังหวัดนนทบุรี 8.85 ผมกำลังจะบอกงี้นะครับ โรงเรียนวัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทอง ได้อยู่ต่อครับ บัลลังก์ที่1ครับ ส่วนบัลลังก์ที่2นะครับโรงเรียนจันทองเอี่ยมจากจังหวัดนนทบุรีที่มีคะแนนอยู่ 8.85 นะครับ ขึ้นด้วยเลข 8 ครับ โรงเรียนปิยะวิทยาตลิ่งชันกรุงเทพ ทำคะแนนไปได้ 8.20 โอ้ยไม่ผ่านนะครับ บัลลังก์ที่2เนี่ยบีบหัวใจจริงๆ โอ้ยตัวเล็กไม่สำเร็จนะครับ
ไม่เสียใจค่ะ โอกาสหน้ามาใหม่ได้ค่ะ
ถูกต้อง
สุดยอดเลย
เอาละค่ะ มีความเก่งกาจแบบนี้นะคะ โรงเรียนปิยวิทยาตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครนะคะ รับทุนการศึกษาจากมาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ จักรยาน LA แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลต 10,000 บาทค่ะ ไปลูก
บ๊ายบายโชคดีลูก
เก่งมากแล้ว
ครับก็ น้องๆทำเต็มที่แล้วครับผมถึงยังไงก็เราไม่ผ่านครับเราก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเราค่อยมาใหม่ครับ
สัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันต่อว่าบัลลังก์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ